โดยในเรื่องของการช่วยเหลือในด้านสิ่งของอุปโภคบริโภคและเรื่องของการเยียวยาจิตใจก็เป็นเรื่องที่สำคัญนั่นเองค่ะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเร่งช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเรือนฟื้นฟูสภาพกายสภาพใจผู้ที่ได้รับผลกระทบรวมถึงการให้กำลังใจคนไทยด้วยกันเมื่อเกิดเหตุการณ์วิกฤตนะคะเดี๋ยวบรรยากาศเรื่องของการที่มีทีมสุขภาพจิตเดินเท้าเข้าบ้านในการจะเร่งช่วยเหลือเยียวยาจิตใจในพื้นที่จะเป็นพันผือค่ะเดี๋ยวจะได้ติดตามจากคุณรณกรบุญรามนะคะรายงานมาจากสถานที่เกิดเหตุตลาดมูโนอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสค่ะตอนนี้คุณรณกรพร้อมอยู่แล้วนะคะเชิญค่ะ
การเยียวยาจิตใจของผู้ประสบภัยเหตุการณ์โกดังดอกไม้เพลิงระเบิดที่มูโนะนะครับเป็นสิ่งที่ทุกภาคส่วนต้องเร่งดำเนินการเยียวยาอย่างเร่งด่วนนะครับโดยวันนี้ครับทีม MCAT ได้ลงพื้นที่ไปยังบ้านของผู้ประสบภัยเพื่อประเมินอาการและก็ดูแลอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะกลุ่มผู้ป่วยเคสสีแดงครับ โดยนายแพทย์บรรยงเหล่าเจริญสุขผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุไหงโกลกพร้อมด้วยทีมพยาบาลเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมูโนะลงพื้นที่เยี่ยมดูแลผู้ป่วยติดเตียงและกลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับพร้อมเปิดเผยถึงการดูแลด้านสาธารณสุขซึ่งต้องดูแลทั้งทางกายและทางจิตใจโดยหน่วยบริการมี2แห่งคือที่โรงพยาบาลสุไหงโกลกและหน่วยพยาบาลประจำศูนย์ช่วยเหลือซึ่งจะมีการเคลื่อนย้ายจุดมาประจำที่รพ.สต.มูโนะนะครับ สำหรับจำนวนกลุ่มผู้ป่วยในที่รักษาตัวในโรงพยาบาล11รายขณะนี้พ้นระยะวิกฤตทั้งหมดแล้วครับ ขณะที่กลุ่มผู้ประสบภัยที่เป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเช่นโรคเบาหวานความดันจำนวน77รายจากทั้งหมด115รายในพื้นที่หมู่1และหมู่ที่5ตำบลมูโนะกลุ่มนี้จะต้องได้รับยาอย่างต่อเนื่องซึ่งทีมพยาบาลสาธารณสุขและอสม.จะลงพื้นที่ไปส่งยาและตรวจประเมินอาการถึงบ้านส่วนกลุ่มที่ไปอาศัยอยู่บ้านญาติกลุ่มนี้จะโทรสอบถามอาการและติดตามสามารถรับยาจากโรงพยาบาลอื่นได้ครับ อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นหัวใจหลักที่ต้องเยียวยาอย่างเร่งด่วนนะครับก็คือกลุ่มที่ต้องดูแลด้านจิตใจจำนวน 995 คนจะมีทีมเยียวยาจิตใจผู้ประสบภาวะวิกฤตหรือที่เรียกกันว่าทีม MCAT จาก 13 อำเภอของจังหวัดนราธิวาสรวมถึงจากศูนย์สุขภาพจิตปัตตานีโรงพยาบาลจิตเวชสงขลานครินทร์ซึ่งเป็นกลุ่มจิตแพทย์เภสัชกรพยาบาลและนักจิตวิทยามีการแบ่งออกเป็น 6 โซนนะครับเพื่อกระจายการทำงานโดยการรักษากลุ่มสีเขียวก็จะโทรติดตามอาการจำนวน 603 คนส่วนกลุ่มสีเหลือง 219 คนและกลุ่มเคสสีแดงภาวะเสี่ยง 173 คนต้องลงพื้นที่ไปพบถึงบ้านเข้าไปพูดคุยให้คำแนะนำประเมินอาการเพราะว่าหลายคนยังอยู่ในภาวะเครียดยังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียบางรายแพทย์ต้องจัดยาให้ตามอาการครับ
ที่ได้รับผลกระทบดูทุกคนเลย แล้วก็เรามาจัดระดับความรุนแรงไง ก็ถ้ารุนแรงมากเราก็ต้องติดตามตลอด แต่ถ้าน้อยลงเราก็มีการโทรไปถามหรือว่าให้เขาติดต่อ call center สุดท้ายคือมีอะไรถ้า ไม่สบายใจก็มาหาหน่วยบริการได้หมดเลย นะเรามีรายชื่อแล้วที่8รายเราก็ไปเยี่ยมเขาหมดแล้ว นะไปเยี่ยมแล้วก็มีมอบไอ้ของที่เขาต้องเป็นต้องใช้เช่นพวก ไอ้แพมเพิร์สนะพวกไอ้อุปกรณ์ที่ทางช่วยเขานะ
ด้านประชาชนมีความพึงพอใจที่มีทีมแพทย์สาธารณสุขลงพื้นที่เข้าไปดูแลถึงบ้านพร้อมให้คำแนะนำการดูแลผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงเพื่อรับฟังปัญหาด้านสุขภาพรวมถึงยังขอบคุณธารน้ำใจจากคนไทยทั้งประเทศและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทั้งที่ส่งกำลังใจเข้ามาและบริจาคเป็นเงินสิ่งของช่วยเหลือพวกเราชาวมูโนะซึ่งไม่ว่าจะเจอวิกฤตหนักแค่ไหนคนไทยไม่เคยทิ้งกัน
ในฐานะเราเป็นคนม้งเราดีใจมากที่ทุกคนไม่ทิ้งกันไม่ทิ้งเราก็คือ ของที่เขาบริจาคนั้นหลั่งไหลมาที่บ้านเยอะแยะมากเลยคือเยอะมากตรงที่เราแบบเราปลื้มเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะขอบคุณยังไงจะขอบใจยังไงจะพูดยังไงเพราะว่า ทุกภาคทุกหน่วยงานทุกอย่างเขาก็ มาดูแลเราอย่างพวก หน่วยงานก็มาดูแล ข้าวมาดูแลมาบริการทุกอย่างเลยค่ะ ก็ดีใจค่ะ
ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณยังไง บอกจริง ไม่รู้จะขอบคุณยังไงกับคนไทยเขายังมีเรายังมีคนไทยที่ คือช่วยเราเหลือเราได้ถามไถ่เราได้ยังอยู่เนาะที่สุด ที่สุดเลยบอกจริง ถ้าอิสลามขอบคุณอัลลอฮ์ที่วางเราอยู่จุดนี้ของประเทศไทย เราคือคนไทย
สำหรับความคืบหน้าการให้ความช่วยเหลือนะครับวันนี้ได้เริ่มซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหายเป้าหมายก็คือ683ครัวเรือนโดยชุดหน่วยทหารชุดซ่อมสร้างบ้านเข้าซ่อมบ้านที่เสียหายน้อยวงรอบนอกที่สำรวจซึ่งมีท้องถิ่นจังหวัดนราธิวาสจัดกลุ่มชี้เป้าบ้านเรือนที่เสียหายเพื่อให้ชุดซ่อมสร้างเข้าซ่อมนะครับขณะที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอสุไหงโกลกได้ติดตั้งไฟฟ้าชั่วคราวให้ทั่วถึงแล้วส่วนด้านการสำรวจสภาพอากาศและสภาพน้ำของพื้นดินที่เกิดเหตุ สภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์ปกติส่วนคุณภาพน้ำอยู่ในเกณฑ์ปกติในระยะห่างจากจุดเกิดเหตุรัศมี 200 เมตรสำหรับในรัศมี 200 เมตรน้ำสามารถอุปโภคได้แต่ไม่สามารถบริโภคได้ครับ ส่วนด้านการให้กำลังใจได้มีการละหมาดฮายัตที่โรงเรียนบ้านมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสโดยมีผู้นำศาสนาประชาชนผู้ประสบภัยบุคลากรของโรงเรียนนักเรียนและประชาชนทั่วไปที่นับถือศาสนาอิสลามร่วมกันละหมาดฮายัตประมาณ 50 คน ซึ่งสำหรับการละหมาดฮายัตนะครับเป็นพิธีกรรมทางศาสนาอิสลามที่พี่น้องมุสลิมในพื้นที่จะขอพรจากอัลเลาะห์เพื่อให้ปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายและเป็นการให้กำลังใจให้ผ่านพ้นสถานการณ์วิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ครับส่วนที่โรงเรียนบ้านมูโนะนางสาวรัชดาธดาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการสบต.ครับ ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจชาวบ้านเพื่อบรรเทาเยียวยาจิตใจผู้ได้รับผลกระทบ มีการจัดกิจกรรมฟื้นฟูจิตใจเด็กนักเรียนเพื่อสร้างรอยยิ้มและมอบความสุขโดยมี 4 หน่วยงานนะครับได้แก่สำนักโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้กรมประชาสัมพันธ์และภาคประชาสังคมสมาชิกเทใจกลุ่มลูกเหรียงร่วมเป็นเจ้าภาพจัดกิจกรรมฟื้นฟู CSR โดยรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะกรรมการผู้แทนพิเศษของรัฐบาลได้มอบเงินส่วนตัวเพื่อเป็นทุนการศึกษาแก่เด็กเยาวชนจำนวน 200 ทุนทุนละ 1,000 บาทนอกจากนี้ครับยังมอบเงินให้กับผู้สูงอายุ 50 คนคนละ 1,000 บาทเป็นเงิน 50,000 บาทรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าขอเป็นส่วนหนึ่งของตัวแทนพี่น้องคนไทยทั้งประเทศซึ่งความสูญเสียที่เกิดขึ้นคงไม่มีอะไรทดแทนได้แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเราสามารถเดินหน้าต่อไปได้คือกำลังใจพร้อมให้คำมั่นจะดูแลเยียวยาให้กับผู้ที่ประสบภัยอย่างเต็มที่เพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้นอกจากนี้ครับบริษัท SCG ได้มอบวัสดุก่อสร้างมูลค่า 1 ล้านบาทอีกด้วยครับ คุณผู้ชมครับสิ่งที่ต้องการอย่างเร่งด่วนที่สุดในพื้นที่ตอนนี้ก็คือวัสดุในการก่อสร้างนะครับเพื่อที่เจ้าหน้าที่จะได้เร่งซ่อมแซมบ้านเรือนให้กับผู้ประสบภัยขณะที่เรื่องของยอดบริจาคก็ยังคงหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับและนี่คือสถานการณ์ล่าสุดจากพื้นที่มูโนะครับ
คุณเบากาวนะคะหรือว่าคุณรณกรบุญรามด้วยค่ะ
ค่ะ
รายงานมาจากสถานที่เกิดเหตุเลยนะคะ ที่ตลาดมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสก็จะได้เห็นในหลากหลายมุมมองทางเรื่องของการช่วยเหลือจากหน่วยงานส่วนราชการภาคีเครือข่ายสมาคมชมรมรวมถึงพี่น้องประชาชน
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญจากทีมสุขภาพจิตที่ได้เดินทางเข้าเคาะประตูบ้านเลยในการที่จะให้ความช่วยเหลือในการดูแลโดยเฉพาะผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงที่ว่าไปอยู่ตามบ้านญาตินะคะเพื่อจะดูแลเรื่องของสุขภาพด้วยค่ะ
อืม ค่ะ อืม